ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมการกรอกข้าวนะคะ เก็บข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เกี่ยวข้าวมาแล้วนะคะ ก็จะเอามาตากแดด
โหนี่กินได้ตลอดปีเลยนะ
ตากกี่วันเราไม่รู้ยาย ยายเราตากกี่วันแล้วนะ 3 วันนะคะ เราจะตากข้าวไว้ประมาณ 3 วันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเก็บเพื่อเอาใส่ยุ้งแล้วนะคะ ตอนนี้พี่นัทก็กำลังช่วยยายอยู่นะคะ อย่างขมักเขม้นเลย แล้วก็น้านมนะคะ มาช่วยยายทำนะคะสำหรับวันนี้
โอ้ยายมันมีมดด้วยนะ
เนาะ ตูดมันอ่ะ
มันมีมดแดงด้วย
มี
อันนี้พี่นัทนะคะ <laughs> ได้เยอะไหม <laughs> โอ้พี่นัทขมักเขม้นมากนะคะ แล้วก็คุณยายกับน้านมนะคะ แล้วก็จะเป็นพี่นัทนะคะช่วยกัน ในการที่จะกรอกข้าวเก็บใส่ยุ้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้กี่กระสอบนะคะ เป็นข้าว2ไร่กว่าๆนะคะ ข้าว2ไร่กว่าๆ เนี่ยนะคะ พี่นัทกำลังกรอกข้าวแบบนี้นะคะ
ทีดอก อันนี้ก็เริ่ม
ครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs>
ที่ได้มากรอกข้าว
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เพิ่งมากรอกข้าว <laughs> เพราะว่าที่บ้านพี่นัทเขาซื้อข้าวกินอย่างเดียว
เห็นเขาทำกัน ตอนตรงทางนะ
ฮะ
เห็นเขาทำกัน
ใช่ใช่อ้าว กรอกไปเลยค่ะ มีน้านมนะคะกำลังทำอยู่ นี่ผู้เชี่ยวชาญเขาจะทำแบบนี้ ยายก็กำลังกวาด
ฝุ่น
ฝุ่นเยอะ
ดอกยาง ดอกยาอยู่ในหิ้งตอน ทำแล้วก็ต้องอาบน้ำ
นี่เราได้4กระสอบแล้วนะคะ เราได้4กระสอบแล้วค่ะ
อย่าบอก10 กระสอบ
ใช่เหรอยาย เดี๋ยวว่าได้10กระสอบเนี่ย
ต่อคอยน้องตุ๊ก
นี่พี่นัทก็กำลังเอาข้าวใส่ กระสอบข้าวใส่กระสอบปุ๋ย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาใส่ยุ้งเก็บไว้กินทั้งปีเลยนะคะ ตอนนี้พี่นัทก็โอ้โหพี่นัทไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมัดไม่ได้ถูกไหมคะ
ไม่รู้ว่าใส่เท่าไหร่
เออ
ไม่รู้
แค่นั้นแหละน่าจะได้อยู่
ใส่พอมากได้
ใส่พอมัดได้นะคะ
ใส่พอยกได้นะหนูบอก
ใช่ ช่วยยาย
ใส่พูด
พี่นัทไม่ช่วยยายยายไม่ช่วยพี่นัท อ๋อไม่ได้ใส่แมสเลยพี่นัทเขาบอกว่าเราก็กำลัง กรอกข้าวกันเพิ่มเติมอีกนะคะยังไม่เสร็จนะคะ เอาแมสมาให้นะใส่แต่ว่าใส่ไม่ถนัดนะคะ เปิดจมูกเหมือนเดิม <laughs> ไม่ค่อยชินกับการใส่แมส เพราะว่าฝุ่นข้าวค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ
เก็บถุงเลยนะ
ได้อยู่ว่าที่
แล้วก็ยกไปลงสี
<laughs> ยกไปขาย
อันนี้มันยังเปียกอยู่นะ
ยายจับให้นมดู ว่าอย่าง
ไม่ใจละป่าไปใส่ได้เลย นี่กันแล้ว
อันนี้ออก
น้องเอาไปโคกดีกว่า ถึงเหลือ
เก้าแล้ว
ยกไปสีราคา จะได้ผมไปเลย
ลากหรือเปล่าหรือว่าไง ลากเอาก็ได้
นะครับ
<laughs> หอมแน่
คนรวยอ่ะแบกข้าวเป็นสอบ
นะความสดนะ
<laughs>
ของสดนะ
อะไรนะน้านม
ของสดนะ
อ๋อข่าวสดๆอยู่
ลมแดง
อืม